สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานกระทรวงสาธารณสุขอุบลราชธานี จำกัด จดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พ.ศ. 2542 เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2562 เป็นสหกรณ์ประเภทออมทรัพย์ มีที่ตั้งอยู่เลขที่ 228 ถนนอุบลตระการ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี คุณสมบัติของสมาชิก เป็นพนักงานราชการ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข และลูกจ้างชั่วคราวสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี และเป็นเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานกระทรวงสาธารณสุขอุบลราชธานี จำกัด สมาชิกของสหกรณ์ส่วนใหญ่เคยเป็นสมาชิกสมทบของสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จำกัด ที่มีความเดือดร้อนด้านเศรษฐกิจ มีความประสงค์กู้เงินจากสถาบันการเงินที่มีดอกเบี้ยไม่สูงจนเกินไป จึงรวมตัวกันจัดตั้งสหกรณ์ขึ้นมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ณ วันที่ 30 กันยายน 2564 สหกรณ์มีสมาชิกจำนวนทั้งสิ้น 1,899 คน คณะกรรมการดำเนินการจำนวน 15 คน เจ้าหน้าที่สหกรณ์จำนวน 6 คน ผู้ตรวจสอบกิจการจำนวน 2 คน ที่ปรึกษาจำนวน 4 คน สหกรณ์มีทุนดำเนินงานทั้งสิ้น 329,018,908 บาท 37 สตางค์ มีหนี้สินจำนวน 262,897,762 บาท 26 สตางค์ ทุนของสหกรณ์จำนวน 66,121,146 บาท 11 สตางค์ มีกำไรสุทธิจำนวน 3,233,580 บาท 11 สตางค์ สหกรณ์สามารถจัดเก็บหนี้สินรายเดือนได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 99 สหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานกระทรวงสาธารณสุขอุบลราชธานี จำกัด เป็นสหกรณ์ตั้งใหม่ ยังไม่ได้ใช้โปรแกรมบัญชีในการบันทึกบัญชี เจ้าหน้าที่ยังบันทึกบัญชีด้วยมือ การบันทึกบัญชีจึงเกิดความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง และค้นหาข้อผิดพลาดได้ยาก ดังนั้น เพื่อเร่งรัดช่วยเหลือสหกรณ์ให้ใช้โปรแกรมบันทึกบัญชีได้โดยเร็ว นางอัญชลี ศรีหามาตย์ สหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบหมายให้กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 เข้าแนะนำการบันทึกบัญชีและเอกสารประกอบการบันทึกบัญชีที่ผู้สอบบัญชียอมรับ และแนะนำการจัดเตรียมข้อมูลเพื่อบันทึกลงโปรแกรมบัญชีของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในปีบัญชีถัดไป